ป้าชื่นดูสิ อิฐแดงด้วยนะ อิฐแดงก่อยากนะเพราะมันก้อนเล็ก อิฐแดงอ่ะก่อยากมากนะเพราะว่ามันก้อนเล็กเห็นปะ อืมกว่าจะได้ ถ้าอิฐมวลเบาป่านนี้เสร็จไปนานแล้วบ้านดิฉันอะ ถ้าใช้อิฐมวลเบานะป่านนี้คือ เสร็จไปนานแล้ว
เออเดี๋ยวยายไปหา
อะไรอะ
ลืมให้อาหารปลาแล้ววันนี้มีปลา
คิดถึงสมัยที่ไปอยู่นา
มีน้ำเปล่า
ยาย เออเห็นพ่อว่าจ้างเขามาถอนหญ้าพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะถอนหญ้าตรงบ่อแล้วค่ะรอบบ่อ <coughs> มุงหลังคาด้วยนี่ไง กระเบื้องไอ้นี่ไง นี่ไง อ่า กระเบื้อง ของ เอส ซี จี นะคะนี่หลังคาหลังคาเซรามิก เอส ซี จี นี่ Silver Grey Silver Grey Silver Grey บ้านคืบหน้าไปเยอะเลยใช่ค่ะเริ่มก่อกำแพงแล้ว ก่ออิฐก่ออะไร โอ้ยล่วงแม่ นี่ เริ่มเริ่มก่อชั้นสองแล้วค่ะเริ่มขึ้นไปชั้นสองแล้ว เริ่มก่อขึ้นไปที่ชั้นสองแล้ว สรุปไม่ได้ปลาเลยค่ะทุกคนไม่ได้ปลาไม่ได้อะไรเลย เฮ้ยดิฉันไม่สนใจนะเรื่องพระเรื่องอะไรอะ ไม่สนใจหรอกเนี่ยออกมาแล้วที่หันหลังแล้วแทบแบบไม่อยากหันกลับไปเลย ศาสนาอยู่ในใจ นะ ศาสนามันอยู่ในใจ คนน่ะคนเขาไม่ได้เสื่อมศรัทธาในตัวศาสนาหรอก คนเขาก็ยังยึดในพระธรรมคำสอน แต่การที่พระทำตัวไม่ดีอ่ะมันก็เป็นการทำลายตัวพระเอง มันไม่ได้ทำลายศาสนานะมันเป็นการทำลายตัวของพระเอง เดี๋ยวนี้คนเขาถึงเปลี่ยนมาฟังธรรมจากฆราวาสด้วยกันอะไรด้วยกันเนี่ยมันก็ต้องรู้ตัวกันบ้างพระพระสงฆ์อ่ะ อืม ใจถอดบทเรียนน่ะนะ เออท่านทำตัวแบบนี้เขาก็แค่ไม่ทำบุญกับท่านน่ะเขาก็ไปทำบุญที่อื่นทำทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับอะไรท่านก็โทษใครไม่ได้หรอกถ้าลาภสักการะมันหาย เพราะว่าท่านไม่เป็นบุญญาเขตไงท่านไม่ทำตัวเป็นบุญญาเขตกัน แล้วก็ถ้าไม่จับไม่ได้ไล่ไม่ทันโอ้ยปากแข็งมาก พระเท่ากับผู้ร้ายปากแข็งปากแข็งไม่ยอมรับเลย ไม่มียอมรับแล้วก็ชอบคิดว่าตัวเองคือตัวเองเท่ากับศาสนา เออใครวิจารณ์ตัวเองเท่ากับวิจารณ์ศาสนา อืมอุบาท บอกตรงๆอุบาท ดิฉันก็เลยไม่สนใจแล้วนี่นี่คือชีวิตจริงดีกว่า นี่ค่ะคือชีวิตจริง อยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้ อยู่กับครอบครัวดีกว่าเอาเวลามา บูชาความเพียรของตัวเองดีกว่า ทำบุญกับพ่อกับแม่ทำบุญกับพระในในบ้าน ทำบุญสงเคราะห์ญาติพี่น้องดีกว่า ดีกว่าเยอะ สนใจหรอก พระเอาพระเอาบุญเอาบาปมามาล่อดิฉันไม่ได้หรอกดิฉันไม่สนใจหรอก ดิฉันบวชเรียนมาเหมือนกัน ดิฉันก็บวชเรียนมาเหมือนกันน่ะ คุณไปเรียนเก้าดิฉันก็ไปเรียนเก้าคุณจะมาหลอกอะไรดิฉันได้อะ คุณไปเรียนเก้าดิฉันก็ไปเรียนเก้าอ่ะ คุณคิดว่าคุณจะหลอกอะไรดิฉันได้อะ หลอกไม่ได้หรอกค่ะหล่อนหล่อนเรียนมาฉันก็เรียนมาเหมือนกันจะมาเอาบุญเอาบาป เอาเอาบาปมาขู่เอาบุญมาล่อเออฉันไม่ติดกับดักหล่อนหรอกค่ะ ฉันก็เรียนมาเหมือนกันฉันรู้ว่าวิธีบำเพ็ญบุญมันมีตั้งสิบอย่าง ใช่ปะล่ะ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยจ้า นี่มุมนี้จะเห็นบ้านสวยมากทุกคน ใช่ค่ะบ้านดิฉันมุมนี้จะเห็นบ้านสวยมากเห็นไหม เห็นบ้านดิฉันไหม ได้ยินแต่เสียงนกเสียงลูกนกร้อง บ้านดิฉัน เริ่มเห็นรูปเห็นร่างแล้วเห็นอะไรละ มุมนี้เป็นมุมที่ชอบที่สุดเลย เดี๋ยวจะทำศาลาริมน้ำเอาไว้นั่งดู เป็นมุมเป็นโซนที่ชอบที่สุด วิวเลิศ พรุ่งนี้จ้างเขามาถอนมาถอนหญ้ารอบสระ ถอนให้หมด หญ้าขึ้นเร็วหน้าฝนหญ้าขึ้นเร็วมากเลี้ยงเลี้ยงแต่ปลาสวยงามค่ะเลี้ยงปลาค้าปลาอะไรไปออกแบบเองหมดเลยนะคะไม่มีใครวางวางแปลนให้ดิฉันนะดิฉันวางแปลนเองได้หมดดิฉันมีความเป็น interior สูงมาก ตั้งแต่เป็นพระแล้วดิฉันชอบ จัดกุฏิขนาดกุฏิเล็กนิดเดียวดิฉันยังจัดให้มันน่าอยู่ได้เลยสมัยเป็นพระ มีต้นมงต้นไม้ไม่งั้นจะเป็นที่มาของการไลฟ์ที่มีต้นไม้มีอะไรได้เหรอ ขนาดกุฏิแคบมากเล็กพื้นที่แค่ แค่ไม่เท่าไหร่ดิฉันยัง จัดโซนนั่งไลฟ์นั่งคุยธรรมะจน จนเป็น อะไรอ่ะจนเป็นที่เลื่องลือได้อ่ะคุณคิดดูดิแล้วนี่ที่ตั้งเยอะแยะตอนนี้หกไร่แล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้หกไร่แล้วนะที่บ้านดิฉันนะหกไร่แล้ว ทั้งหมดตอนนี้คือหกไร่แล้ว หกไร่แล้ว หกไร่แล้วค่ะ ตอนนี้หกไร่แล้ว เนี่ยเดี๋ยวรอได้กินผลไม้ เดี๋ยวรอได้กินต้นชมพู่ รอดูว่าระหว่างชมพู่กับ อีต้นทับทิมเราจะได้กินอะไรก่อนมารอดูกัน นี่ใบงามงาม ใบมะนาวก็งามฝนดี ไม่ตัวบ้านเนี่ยสามไร่ สามไร่แล้วก็ที่ซื้อตัวใหม่ตรงนี้ อันเนี้ยทั้งหมดเลยเนี่ยยาวไปเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถมแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้รถ พรุ่งนี้รถดำเข้าละ พรุ่งนี้รถดำเข้า ยาวไปถึงนู่นเนี่ยเนี่ยซื้อมาหมดแล้วค่ะยาวไปถึงนู่น นี่ยาวไปถึงนู่น ใช่ทำเร็ว อิฐมอนค่ะใช้อิฐมอนมันจะทนค่ะคุณ อิฐมอนเขาจะทนนะคะอิฐมอนทน สวย จะกลับไปบ้านหาอะไรกิน เดี๋ยวเขาตีแบตกันอยู่ตีแบตกันอยู่ ต้นทุเรียนหายไปหมดแล้วค่ะ ต้นทุเรียนหายไปหมดแล้ว ตังก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันเดี๋ยวต้องทำงานหาตังแต่เนี่ยทุกวันนี้ก็คือฝากเงินใน TikTok ไว้ค่ะไลฟ์ ก็ดีมี เอฟ ซี เมตตาอุดหนุนซื้อ ซื้อทุเรียนนู่นนี่นั่นดิฉันก็สะสมสะสมสะสมฝาก TikTok ไว้ ฝาก TikTok ไว้ มีเงินฝากอยู่ใน TikTok หลายบาทแล้วนะเนี่ยตอนนี้หลายแสนแล้วเนี่ย ขนาดเพิ่งมาไลฟ์ขายของได้ไม่กี่วันเอง คนขยันย่อมหาทรัพย์ได้ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สามพัน คนไอ้ตา
ตามด้วยนะคะ
แหมมึงนี่เป็นเหมือนแบบผีบ้านผีเรือนเลยนะ
เอ้าทำไมอ่ะ
มึงไม่มีสิทธิ์ขึ้นไปอยู่ข้างบนนั้น
จันอย่ามาอาบุรจี้ผมเลย
มันคือที่อยู่ของเจ้าของนาย
ที่อยู่ที่ผมได้
มึงเป็นแค่ไพร่ทาสลงมาตรงนี้ลงมาข้างล่าง
บอกแล้วอย่าดูเยอะอะไรการเดินทางพระจันทร์อะไรนะ
มึงไม่มีสิทธิ์ขึ้นไปบนสถานที่ อันเป็นที่ฝ่ายในของกู ลงมาเดี๋ยวนี้ <laughs>
อาจารย์ดูหนัง
มันเป็นเขตมันเป็นเขตฝ่ายใน มึงเป็นบุรุษมึงไปอยู่บนพื้นที่ฝ่ายในได้ยังไง
ดูหนังประวัติศาสตร์เยอะ
มึงลงมาเดี๋ยวนี้
เป็นอย่างนี้ซะแล้วอ่ะ
มันคือเขตฝ่ายในผู้ชายห้ามเข้า โดยเฉพาะมึง
เขตฝ่ายใน มือพระราชทาน
มันเป็นพื้นที่ฝ่ายในค่ะมันเป็นเขตที่นางในเขาอยู่กัน มึงเป็นแค่ มึงเป็นแค่คนเลี้ยงม้าเลี้ยงช้างมึงต้องลงมาข้างล่าง <laughs> เหนื่อย <laughs> เออลงมาบัดเดี๋ยวนี้ ลงมาบัดเดี๋ยวนี้ เออมันเป็นแค่ตะพุ่นเลี้ยงช้างกล้าดียังไง มึงเป็นแค่ตะพุ่นเลี้ยงช้างที่กูไถ่มา
ผมบอกแล้วอาจารย์จะดูพระนเรศวรเยอะ
มึงเป็นแค่ตะพุ่นเลี้ยงช้างที่กูไถ่มา กล้าดียังไง
อาจารย์จะเป็นศัตรูของผมเหรอ
มึงลงมาเลยโหนอันเนี้ยมาน่ะโหนไอ้สลิงตรงนั้นน่ะ
ไม่จามลงได้เหรอ
มึงจะบ้านะมึง มันไม่มีคนจับอีกฝั่งนึงมึงลงมามึงก็ตุบเลยนะ
ไม่น่าโหนได้นะอาจารย์ดูสภาพมันแบบ พี่ตกตุ๊บอ่ะ
มึงลงลงตรงนี้มามึงอย่าไปเที่ยวทำไปเรื่อยเดี๋ยวตก
ไม่แข็งแรงเลยสักนิดเดียว
สูงนะมึงตกมาจากตรงนั้นน่ะ อิฐก่อได้สวยมากไม่ต้องฉาบไม่ได้ขาวต้องฉาบทาสีสวยๆเป็นมีบันไดลิง
อาจารย์เมื่อกี้มีคนมาขอ ค่านมผงให้ลูกในช่องผมด้วยนะ
เออมันไปทุกช่องแหละค่านมผงอ่ะถ้ามึง มึงใจบุญมึงก็ให้ไปมิจฉาชีพไง
ผมชั่วดิผมบล็อกเลย
เออ อืมเห็นปะ แค่นี้ก็ได้บุญแล้วปลูกต้นไม้นกได้ได้ชีวิตเนี่ยเราให้ชีวิต การปลูกต้นไม้ก็ มันก็คือการให้ชีวิตใช่ไหมนกเขาได้สร้างบ้านแค่นี้ก็เป็นบุญแล้วนะอันนี้ไม่ได้พูดเองนะ อยู่ใน พระไตรปิฎกนะ ปลูกต้นไม้สร้างสะพานขุดบ่อน้ำ เอ่อสร้างศาลาให้คนเดินทางอ่ะแค่นี้ก็ได้บุญแล้วนะ
แม่จ้อดูในช่องผมเขาบอกว่าเรียกลุงแพรรี่ให้หน่อย
มึงอย่าไปมึงเรียกกูมึงโดนนะ มึงเรียกลุงจ้ออ่ะกูให้มึงร้อยหนึ่ง
ลุงจ้อ
เออ ลุงจ้อลุงจ้อชายแท้เรียกเลย ลุงจ้อชายแท้ มึงอย่าไปเที่ยวอันนี้มากนะลุงจ้อเขาทำเขาต่อยคนแก่นะมึง ประวัติโชคโชนนะเยจ้ออะ <laughs> เห็นคลิปเจ๊จ้อทำร้ายคนแก่ ไม่ได้มาเลยทุกต้องเดี๋ยวจะไลฟ์สักแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงจะกลับบ้านแล้วพอดีแบตหมดเดี๋ยวคืนนี้ค่อยเจอกันใหม่เดี๋ยวกลับไปหาอะไรกินที่บ้านก่อนนะคะสักสองสามทุ่มเดี๋ยวดิฉันมาไลฟ์ใหม่ โอเคไหม เดี๋ยวสักสองสามทุ่มเจอกันนะคะโอเคนะ ขอบคุณค่ะลาไปจากลาไปด้วยบ้านสวนแพรรี่ไพวัน นะคะบ้านน้อยของดิฉันเดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันจ้าฝากติดตามช่องด้วยค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันคืนนี้ค่ะ